มาแล้วก็ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน8 โมงเทนกินข้าวไหม
อีแล้ว
ป้าโทเมนูเขาคือมันกันหลายใช่วะ
จนสวดกระโต
สวดกระโตกทานผู้ส้มเบย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อสำหรับน้ำพริกกากหมูเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเขาบอกว่า แกงไข่น้ำพริกแล้วก็ ทอดหมูยอ
สั่งให้ใหม่นะ
หมูจอมากินกันเด้อพี่น้องเลย
1 2 3 1 2 3 4 5
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
10
มาแล้วค่ะ
ไปภูเขานะ
มาค่ะ กินตรงนี้แหละค่ะ มา มึงสิตังทางไหนค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ
มันแดดไหมคะ
น้องน้ำจ๋า
นิดนึง
ทางโผทางโผ
ข้าว
ป้าตัวขาวขาวอีหลี ข้าวอะไรนี่ ข้าวใหม่
ข้าวใหม่จ้ะ
เอาเร็ว
สวัสดีค่ะพี่น้องตั้งกองไก่เกินไปไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตกเขา ยังไม่ได้ไปคืนเลย
กินถ่าเด้อบ่ได้ถ่ากินนะ เรื่องอะไรวะจะท่ากิน มันไม่ใช่ไหม กินเขากินเขา
อยากไปกูจะนั่งนี่
มึงนี่ ไม่นั่งไกลไม่นั่งใกล้คุณสักครั้งได้ไหม
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมตื่นมากันแดดเปรี้ยงป่าง บ่เห็นมีเมฆจักก่อนเลยมื้อนี้
เป็นวิน
กินข้าวค่ะคุณอา
เบื่ออาหารแล้ว เข้ามาพี่
กินไปเอื้อย
กับ
กินแล้วก็ไปทำงานไปแบกลักหัวพูน
ข้าวมีแค่นี้แหละในตู้ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างปลาทูปลาทีก็ไม่มี
ยายหยอดตาไก่ไปละ
ยังไงเนี่ยว่าจะจบไปแล้ว
แบ
<laughs> ไม่ยอมกินบอก
มันบริยากินน้ำค่ะ รูดหัวกินข้าวค่ะหนู
เอาไปเบียดหัว
มันคันเป็นนักคน
ท่านขี้กากแล้วก็อยากเขา
คนมาไว้ทำพี่บอกคุณเอา
แมงวันหลายมันไก่คอกหมูเจ้า
เริ่มเราจังไปคนน้ำกัน
แกงไข่
ข้าวใหม่
แกงปลาขบกิน
กิน
พระเจ้าก็ไม่ได้เขาจะเอา
กินอยู่ฝั่งนี้ ฉันกินอยู่ เดี๋ยวเข้ามาค่ะหนู
ครับ กากหมู
น้ำพริกนะอร่อย
พริกกากหมู สวัสดีครับ
แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
หนูก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากค่ะคุณแม่คนสวย
ขอบคุณ
มีดราม่า
สำหรับอะไร
พริกกากหมู
รำคาญหมาคนอื่นนะ
มากนะคะ
แต่ว่าเราไม่เท่าไหร่เนาะ
มาอยู่แล้วก็วุ่นวาย
อีหมี
มาเจดำหนึ่ง
มาอยู่จนเบิด
เสือกับมะพร้าว
เจ้าของมึงไม่เคร่งมารยาทเลยใช่ไหม หืม เกินไปละ ดูหมากูน่ะเป็นตัวอย่างน่ะมันนอนน่ะ
เราอย่างเดียว
หือ หมาชั้นต่ำนี่ มดผมนั่งกล่องโฟมน่ะ
อะไรติดไก่บ่
กลับไปก่อน
น้ำมันไหลแห้งหมดในหัวนะ
นะ
เออ
ในมองอันทางเก่ากับประมาณเพียงหัวเข่าน่ะ ไม่เลิกมันแนบเลยเห็นหินอยู่เขาไปง่อยบอดเพียงหัวเข่าสินะ แต่มองว่างมันก็ลายแล้วแต่มองเที่ยวทางนะมันบริอาณา มันตื่น
อืม
มากินข้าวเจ้า
ฮะ อืม
เฟดมาสิเคลียร์เองกับพ่อบ้านนะมึงเนี่ย
ก็สิมาเหมือนบอก
มาเบิ่งทางก่อน
เด็กเสร็จมั้ง
สรุปหนูจะได้เต้นหมอลำไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
อืมเหมือนมันมีอะไรเกิดขึ้นแต่เว้ย
ไม่มีงบ
อ๋อไม่มีหรอก
เป็นไงบ้างน้ำ
นี่เอื่อยเนาะเอาเขาไปหายมาเต็มกันซ้ำ
ไก่เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
บอกให้ย่อเขา
บูดหรือเปล่า
ไม่รู้
กินหมูยอ
บอกย่อเขาไหวมาเขานะซ้ำสิมาอ้วนพี่มีแห้ง
งั้น
มากินข้าวนะ
กินหมูยอเนาะ หมูยอ เพราะมันหนาวในมันจะเหม็นกิน
ม้าพวกนี้ก็ควง แล้วยำกลางเว้นนะเห่ากันสื่อ
มีมาหน่อยช่องโตอยู่นะ
น้ำไม่ต้องกินนะน้องไข่นะ ใช่
กินหมูยอเนาะ
มาหน่อยช่องโตก่อน ว่ามาเบิดฟูง มากินน่ะ แล้วนี่ก็ไม่ได้ห่าวปล่อยเขามากินเซย
มันควงจะหมากะ
ตำดานหมา ทำทางคือบทถือกันมันยังมาขึ้นเพราะว่าปล่อยเขามากินเขา
คนย่างผ่านมันยังบ่เห่านะจะพยายาม
นั่นน่ะน้องน้
ตอนเป็นห่วงลูกกาห้าวเบิด
ำน้ำพริกเหรอ
นี่ใคร หมอไปกี่บาทไปหาหมอ
15,000
หมอผู้หญิงบ่
บ่ได้ฉีดยาบ่
อืม ใส่น้ำเกลืออย่างเดียวใส่น้ำเกลือให้
เป็นไข้มันไปฉีดยาเอา
แล้วใส่ให้แล้วยาเมื่อวานสองเข็ม
อืม
นั่น
อันนี้ก็ใส่แต่น้ำเกลือให้
ใส่กับไฟให้แบบ
มักมอดเนี่ยตอนคำขังมือน่ะ
ไปตรวจความดันดูความเต้นหัวใจให้ตรวจเสร็จแล้ว
นี่นะ
ก็ถาม
ความดันเป็นไง
ไม่รู้ เช็คดูหัวใจกล้ามเนื้อ
ตำรวจก่อนนะคะตรวจเสร็จเลย
ไปเช็คดูหัวใจกล้ามเนื้อ
แค่ยา
ครับพี่
แค่ยาแค่ไปหาหมอ
อืม ยาก ย่านเข้มคือพวกไอ้แม่ซ้อนน่ะ อันนี้คือว่าตัดเป็นเนี่ยมันตายเลย บ่เคยเห็นอันนี้เด้ บ่เคยบำรุงบำรุงมีแต่ว่าเป็นหยังบ่เป็นหยัง ย่านเข็ม
เป็นนั้นนะ
พอเป็นก็นัก บ่คือเป็นบ่อยนะมันเนี่ย เมียนะบ่จะเป็นหยัง เราบ่ได้เขะ
นะเขากำลังจะแทงนี่แบบที่ต้องหันมองแล้วมองอีกเลย ไม่มองพอเข็มอยู่นั่นแหละก็กลัวกลัว
หมอมันนอกแล้วก็ยังย่านเข็มบ่เคยซักยาจะเถื่อแล้วก็ เป็นหมอก็ย่านเข็ม
เมื่อวานไปเอาบ้านให้เมียเขานำเลย
อืม
บัตรได้มาเบิร์ดแล้วครับบอกมอนบุแพทย์นะ
เซ็นออกเบิดเลย
นะ
ได้มาหมดแล้ว เอาให้เขาหมดแล้ว
พร้อมจะไป
อ่า
พร้อมจะไปเอาให้แม่ก็ได้อะ
พร้อมจะสื่อวันนี้นะกอบ
มิสเตอร์
เราซ้อนแฟนสับ
มิสเตอร์
ข้าวสอน อีแม่อีแม่อย่าไปยอม
มิสเตอร์แล้วไม่ใช่มิสซิสเหรอ
มิสเตอร์ หนูจะเป็นมิสซิสได้อยู่
เออต้องเป็นมิสซิสสิครับไม่สอนก็ต้องมิสซิสสิ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ คุณ นายหูเนี่ยมันได้คืออันนั้นเลยคือ หูนะคะ
อยากจังนี่ไปเนี่ย
ทงแม่ก็บ่ได้โพสได้ลูก
บ้านนี้นะอีน้อยๆนะมันบ่ค่อยได้กินหยังเด้
เอ๊ะมา
กินแต่มาม่า มาม่าตามมันคือบำรุง
โอ้ยพอตกยาบำรุงเลือดให้มันเก็บมันก็บ่
เอ๊ะอีช่างยม เอ้า
ใส่เอา
มาม่ามันบำรุงได้ พวกไข่พวกผักพวก ตับไก่ตับหมู แม่มันซื้อมาม่าซื้อแต่เป็นแพ็ค
มาม่าแล้วเป็นข้าว อันนั้นแล้วมันจังเรืองคือมาม่านะ
มันมียาบำรุงแล้ว มีผัวก็ไม่ลูกบ่ได้
ถ้าร่างกายแม่ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ให้มีลูกแล้ว
มันมีก็มันจะไปตายตอนคลอด
ก็กลัวเสียเลือดมาก เลือดจางไหมเขาจะให้ยาบำรุงเลือดมาบอก เวลาคนท้องให้กิน แต่บังคับให้กินให้หมดใช่ไหม กินให้หมดโดนหมอด่า
บักเกิดมีแต่ยาเบิดอายุ เขาจะพาเขามาบ่ อร่อยไหมมาดาม พ่อนี่กับเซนาร่าเลยพี่น้องจะฝากก็เลยก็แซ่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าลุงเด่นก็จะประมัดข้าวค่ะ
ช้า พอแต่พี่เทนรอตั้งแต่